สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายหน่อยพากินพาเที่ยวค่ะวันนี้มาตลาดพี่น้องมาตลาดนัดก็เลยพาคุณตามานั่งนะคะ มานั่งรอ มานั่งรอใครมานั่งทาไม่ยายหน่อยนะคะไม่ยายที่ยางตลาดนัดแล้วก็มาสั่งกาแฟให้คุณตานั่งดื่มรอนะคะ มาดูแม่น้ำโขงพี่น้องเบิ่งแม่น้ำโขง ปกตินี่จะมีป่าแซงนะคะ มีป่าแซงอึ่งตึงอยู่ค่ะพี่น้องนี้น้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมพัดป่าแซงหนีเหลือแต่สันดอนทรายคิดว่าแซงจะขึ้นอีกแล้วพี่น้องถาสักพักนะคะ ก็ เอ่อรู้สึกว่าโล่งๆนะมองไปฝั่งเพื่อนบ้านนะปกติจะเห็นปลาอึ่งตึงอยู่พี่น้องฝั่งนู่นปีนี้รู้สึกว่าแจ้งจ้างปางนะพี่น้องรู้สึกว่าเขาเจ้าจะมีเรือเฮ็ดทาทรายบ่ค่ะนะบ่ฮู้พี่น้องเดาเอาเดาเอานะคะแล้วมันจะหน่อยจะพายางตลาดค่ะพี่น้องก็เจอสมพักพี่น้อง <laughs> สมพักไส้หยวกนะคะ ก็มีหน่อไม้แล้วกลับมาเขาจะซื้อเทาเทาเทา อันนี้คือเทานะคะ สาหร่าย
สาหร่ายน้ำจืด
ทะเลเออสาหร่ายน้ำจืดสาหร่ายน้ำจืดนะคะ
เช้านี่แป้ง
เท่าเท่าเท่าบ้านเท่าพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ก็มีกระปูกระปูนะคะ
ไม่เลน
งามเนาะผักไหม
จ้าหน้าพักแล้ว
กะส้มปลาน้อยเขายังไม่ได้ซื้ออะไรเด้อขากลับก่อน <laughs> ใช่ อืมข้าวปุ้นข้าวปุ้นทำไมมันใหญ่อย่างนี้ล่ะคะ <laughs> เขาเรียกข้าวปุ้นนี่อย่างเนี่ย ไก่โอกไก่โอกโอ้ไก่โอกข้าวปุ้นไก่โอกนะคะอันนี้ไก่ยัง ดองแดงดองแดงพี่น้องข้าวปุ้นดองแดงข้าวปุ้นไก่โอกนะคะมีน้ำยาพร้อมนะคะมีน้ำยาด้วยนะคะจะมีอยู่ที่ตลาดปากคาดนะคะตลาดปากคาดของเฮาลานพญานาค ไปซื้อบักเดือไปกินกับเมียงบ่ขากลับกันพี่น้องตับกล้วยกล้วยก็ซื้อไปตำนะพี่น้องเนาะ บักฮุ้งนะคะ ผักพายผักพาย ไอ้ปูคุดป่ะนี่ ปูคุดป่ะ โอ้ปูคุดปูคุดค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับออกมาก่อนสิ เลือกโตที่มันขาขาขาบ่ขาดให้หนูเลยเด้อ หนูจะได้ปล่อยในทอ ตัวแม่ ตัวแม่ตัวปูหน่อยๆ <laughs> นะคะจะหน่อยจะปูไปปล่อยนะคะเอาเอาเอาที่ขาบรุษนะคุณยายเด้อ เออค่ะเดี๋ยวกลับมาเอาเด้อ อันนี้ตัวอะไรเล็กๆเนี่ย มันแข้งเห็นตัวน้อยแท้พี่น้องมึงมันแข้ง โอ้ยตั๊กแตนนี่ไหม เรียกตั๊กแตนคือตั๊กแตนไปกินกับพี่น้องเขาเรียกตั๊กแตนอะไร ตั๊กแตนนา ตั๊กแตนหน้า อืมมันแข้งนะคะ มันแข้งกับมี ปุ่นจิโปมจิโปม ขออนุญาตถ่ายเด้อ นี่พี่น้องตัวน้อยหน่อยกินว่าเป็นพี่น้องเอ้ยแต่แต่มองในกล้องชัดมากเลย โซนนี้จะเป็นสินค้าจากฝั่งเพื่อนบ้านนะคะ สินค้าหลากหลาย
ปลาบอปลาตัวห้าสิบบาทจ้าปลาพัวแล้ว
เต้นเต้น
เย็บมาก เย็บมาก
แมลงค่ะแมลง
กินไปอันกินก็ตำบักหุ่ง
อ๋อ ตัวอ้วนพี่น้องแต่ไม่ใช่หน่อยกินบ่เป็น อันนี้ซื้อไปแล้วนะคะ จะเอาไปลงสระนะคะ ซื้อไปแล้วไปลงสระ
เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียว แม่รถให้ลูกนะ แล้วเก็บใหม่ๆจ้ะ
มากมากยังมาข้อบ่
บ่ข้อจ้ะ
สายบัวถุงเท่าไหร่คุณยายโทษนะคะ
สิบบาทค่ะ
เอามาเนี่ยสองถุงจะไปแกงปลาทู
เอาเดียวบ่ เลือกได้
ซื้อสายบัวไปแกงนะคะ
มี ถึงขนาดอีล่าก็ได้หลายจะ พวกเขาใส่เขาแล้วเนี่ย
จุดจีกับมีพี่น้องในจุดจีจุดจีนะคะจุดจี มีขามีหอยผักกระแยงมากอก
มันลูกกันมัน ไปไปยังไงเอานี่เอานี่เอานี่
ไปเดินมาก็กลับมาซื้อตรงนี้แหละค่ะซื้อหน่อไม้ไปแกงพี่น้องพอดียายหน่อยมีบอกบอกอืออยู่เปียงหนึ่งแล้วก็ซื้อผัก เอาอันใดที่ไม่แกงแสบคุณยาย
อันนี้แหละแกงแซ่บ
อาม่าจะกองดูแกงร้านบ่แสบเด้
ใส่ใส่ใส่ผัก
ใส่ผักหลายๆอืม เฮ้ยลืมซื้อเห็ดเฟีย